สวัสดียามเย็นครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระขออนุญาตบอกกล่าวเล่าแจ้งช่องทางการติดตามครับ หลักๆมีอยู่ 3 ช่องทางครับ ช่องทางที่กำลังไลฟ์เนี่ย เป็นช่องทางแฟนเพจครับนี่ที่ดินสปก.โคจากมาเล่านะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง YouTube ครับพิมพ์คำว่าจานวา แล้วก็ TikTok ครับพิมพ์คำว่าจานวาเหมือนกันแต่เป็นจานวาภาษาอังกฤษนะครับ JARNWARR นะครับตัวนั้นหลักๆก็จะมี 3 ช่องทางแต่หลักใหญ่ใจความของเนื้อหาสาระที่ อาจจะเป็นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยก็จะอยู่ที่ช่อง YouTube เป็นสำคัญนะครับ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับ ที่หลายคนบอกว่าอยากให้พูดประเด็นที่เกริ่นมาหน่อยนะครับเรื่องการนำที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินการนำที่ดินของรัฐเนี่ย นะครับมาออกโฉนดที่ดินเนี่ยมันมีกลวิธีเหตุผลกลใดบ้างนะครับที่ สามารถชี้ช่องหรือเป็นไกด์ไลน์กันได้นะครับก็ คุณได้สิทธิ์เดียวนั้นนะครับ จริงๆก็จะนำมาเล่าอยู่แล้วแหละสำหรับประเด็นนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปทำความเข้าใจก่อนว่าการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ย มันเป็นการได้มาตามประมวลกฎหมายที่ดินครับ ถามว่าดูตรงไหนครับ ประมวลกฎหมายที่ดินเขียนไว้ชัดนะครับขออนุญาตอ่านนะครับก็คือมาตรา 3ครับ บุคคลย่อมมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินหนึ่งครับได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ตามบทกฎหมายก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดิน ใช้บังคับก็คือก่อน1 ธันวาคม 2497นั่นแหละ หรือได้มาซึ่งโฉนดที่ดินตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ก็คือประมวลที่ดินนะครับก็คือได้โฉนดมา2ครับวงเล็บ2ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ ก็คือได้มากรรมสิทธิ์ พวกที่ดินนิคมสร้างตนเองนิคมสหกรณ์นั่นแหละนคกสนนค3กสน5พวกนี้ ก็จะได้เป็นโฉนดเหมือนกันก็เป็นการได้สิทธิ์นะครับ เป็นการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดิน <laughs> ชื่ออาจจะยาวบางทีต้อง เรียบเรียงคำพูดใหม่ หรือกฎหมายอื่น นี่แหละครับก็เป็นแนวทางการได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์พูดบ้านๆก็คือแนวทางการจะมี โฉนดที่ดินนั่นแหละ จะมีแนวทางอย่างไรครับอย่างเช่นกรณีนี้การนำที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือที่ดินของรัฐพูดไม่ผิดนะครับ หลายคนบอกว่าอาจารย์พูดผิดไหมไม่ครับไม่ผิดครับก็คือการนำที่ดินของรัฐสาธารณสมบัติของแผ่นดินมาตรา1304ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วงเล็บ1ครับ วงเล็บ1กรณีที่รกร้างว่างเปล่านั่นแหละครับ คำว่าที่รกร้างว่างเปล่าคืออะไรครับ สั้นๆก็คือที่ที่ ยังไม่เคยมีผู้หนึ่งผู้ใดเข้ามา มีสิทธิครอบครองหรือมีกรรมสิทธิ์มาก่อน ก็ถือว่าเป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ ถามว่ามันจะได้กรรมสิทธิ์ยังไงที่รกร้างว่างเปล่า นะครับ1304ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มันจะไปโยง ประเด็นตรงไหนครับ มันจะไปโยง1334นะครับเพื่อประโยชน์แห่งการค้นคว้าครับพูดเลขมาตราด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีก็มีนักกฎหมายบางทีก็มีครูบาอาจารย์นักปราชญ์ผู้รู้หรือประชาชนที่สนใจนะครับ ไปค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะครับผมก็จะพูดคร่าวๆนะครับเพื่อให้เห็นช่องเห็นมุมนั่นแหละนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนนะที่รกร้างว่างเปล่าคืออะไรใช่ไหมผมพูดไปแล้วนะความหมายก็คือที่ที่ยังไม่มีบุคคลใดได้ มาซึ่งกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายมาก่อนครับ ยังไม่มีผู้ใดมา เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรือสิทธิครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมาย รกร้างว่างเปล่านะครับหรือว่าเป็น ที่รกร้างว่างเปล่า ถามว่าหลายคนอาจจะงงแล้วมันจะได้กรรมสิทธิ์ยังไงอาจารย์มันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินนะ กฎหมายเขียนไว้ชัดมันเป็นที่ดินของรัฐนะคำว่าที่ดินของรัฐก็คือที่ดินซึ่งไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของบุคคลหนึ่งบุคคลใดในทางกฎหมายที่ดินเขาถือว่าเป็นที่ดินของรัฐนั่นแหละ ตามมาตรา2นะครับ มาตรา2มาตรา3มาตรา1304วงเล็บ1มาตรา1334นั่นแหละ พวกนี้มันจะไปโยงนะ มันโยงทั้งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งเป็นกฎหมายกลางแล้วก็กฎหมายเฉพาะก็คือกฎหมายที่ดินนั่นแหละครับ ซึ่ง การได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินของรัฐเนี่ย ไม่ใช่ได้สิทธิ์โดยการซื้อขายนะครับ อย่าไปเข้าใจผิดว่าจะได้ สิทธิ์โดยการซื้อขายหรือโดยอายุความไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ ซื้อขายไม่ได้และอีกอย่างอายุความ เอายกเรื่องอายุความขึ้นต่อสู้แผ่นดินไม่ได้นั่นแหละครับ ไม่ใช่1334ไม่ใช่เรื่องของการได้กรรมสิทธิ์โดยอายุความหรือการซื้อขายแต่เป็นการได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดิน ถามว่าทำยังไงถามว่าทำยังไง นะครับสบช่องสบโอกาสออกยังไง ถึงเป็นการนำที่ดินของรัฐมา มีกรรมสิทธิ์ให้กับเอกชนได้ นะครับ ก็เป็นการจัดที่ดินนั่นแหละครับ ก็เป็นการจัดที่ดินผ่านการรูปแบบการจัดที่ดินของรัฐที่ระบุที่ให้อำนาจไว้ตามประมวลกฎหมายที่ดินนั่นแหละครับ พูดบ้านๆหน่อยก็คือ เป็นกรณีจัดที่ดินแปลงเล็ก แปลงน้อยหัวไร่ปลายนาแปลงใหญ่ ชาวบ้านชาวช่องไม่มีที่ดินทำกิน นะครับเขาก็มีกระบวนการจัดที่ดินนะครับ จัดที่ดิน จัดพื้นที่ให้ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาตามียายมาคนบ้านเราได้มีที่ดินทำกินให้เขาไปจับจอง เมื่อเขาไปจับจองทำตามขั้นระเบียบ แบบแผนของทางราชการทำตามหลักเกณฑ์เขาก็จะออกใบจองให้ นะครับ เมื่อออกใบจองให้มันเป็นยังไงครับ เมื่อออกใบจองให้มันก็นำใบจองนั้นมาออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินได้ครับ นะครับ ไม่ว่าเฉพาะรายหรือเดินสำรวจมันก็ออกได้ทั้งนั้นเพราะถือว่าเป็นที่ดินที่มีหลักฐานนะครับใบจองนสนสองกนะครับหนังสือให้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินชั่วคราวครับ <laughs> ไม่ใช่ค้างคืน หยอกหยอกนะครับ การนำที่ดินของรัฐหรือนำที่หลวงหรือนำที่สาธารณะสมบัติของแผ่นดินมาจัด ตาม1304ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วงเล็บ1น่ะก็คือที่รกร้างว่างเปล่านำมาจัดต้องจัดผ่านรูปแบบนี้ครับรูปแบบการจัดที่ดินของรัฐพูดง่าย รัฐนำที่ดินมาจัดสรรให้กับชาวบ้านชาวช่องเมื่อชาวบ้านเข้าไปครอบครองทำประโยชน์แล้วครอบครองตามหลักเกณฑ์นะครับเขาก็จะออกใบจับจอง ใบแรกคือใบจับจองนะครับหลังจากนั้น ทำตามเงื่อนไขรูปแบบหลักเกณฑ์วิธีการที่เขากำหนดเขาก็ออกใบจองให้เมื่อได้ใบจองก็ไปออกโฉนดได้ไปออกโฉนดไปออกนห3ได้ พวกนห3ก็พวกหนังสือรับรองการทำประโยชน์ โฉนดที่ดินที่ได้มาก็จะติดข้อกำหนดห้ามโอน5 ปีหรือ10 ปี นะครับสุดแล้วแต่กรณี สุดแล้วแต่กรณียังไงกรณีนั้นว่าใบจองที่เรานำไปออก มัน มาก่อน14 ธันวา 15หรือ14 ธันวา 15หรือหลังนะครับถ้ามาก่อนติดข้อกำหนดห้ามโอน5 ปีนะครับ ถ้ามาใน ถ้าใบจองนั้นมา14 ธันวาหรือหลัง14 ธันวา 15โฉนดหรือนส3ที่ได้มาติดข้อกำหนดห้ามโอน10 ปี นี่คือที่ไปที่มานะครับ ที่ว่าการนำที่ดินของรัฐหรือนำที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินซึ่งเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ย มา ออกโฉนดที่ดินทำได้อย่างไรก็ทำโดยการจัดสรรของ รัฐนั่นแหละครับผ่านการออกใบจับจองใบจองแล้วมาโฉนดที่ดินส่วนโฉนดที่ดินที่ได้มาก็ติดข้อกำหนดห้ามโอน หลายคนถามแล้วติดข้อกำหนดห้ามโอนทำไมอาจารย์ ย้อนไปครับ หัวข้ออะไรครับ ย้อนกลับไปหัวข้อมันคืออะไรครับ มันคือการนำที่ดินของรัฐมาจัดนะครับ ในระหว่างห้วงการติดข้อกำหนดห้ามโอนเนี่ยมันยังเป็นที่ดินของรัฐอยู่ด้วยนะครับ เปลี่ยนมือไม่ได้ แต่จำนองได้นะครับ เพราะเขาอยากให้ที่ดินที่ดอนนั้นอยู่กับชาวบ้านชาวช่องเราให้นานเท่านานเท่าที่จะทำได้ เป็นเวลาสมมาพาควรนะภาษาบ้านผม <laughs> แต่ถ้าภาษาทางการหน่อยเขาเรียกว่าเป็นระยะเวลาตามสมระยะเวลาตามสมควรนั่นแหละ ที่จะให้ชาวบ้านสร้างหลักปักฐานได้ มีอันจะกินมีการสร้างฐานะอะไรได้ครับ10 ปีประมาณนั้นแหละนะครับ เพราะว่าอะไรแก้ปัญหาการจัดที่ดินบางทีเนี่ยจัดมาให้ก็ขายจัดมาให้ก็ขาย มันก็ไม่รู้จะเอาที่ไหนมาจัดนะ หมายถึงการจัดที่ดินเนี่ย รัฐก็ปวดเสียนเวียนเกล้านะครับ ก็เลยหาวิธีเนี่ยแหละครับว่ามีทั้งข้อกำหนดห้ามโอน โน่นนี่นั่น เพื่อจะให้ที่ดินอยู่กับชาวบ้านตราบนานเท่าที่จะนานได้นั่นแหละ โอเคครับ หวังว่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยครับ สวัสดีครับ